คุณหนู
หากเราได้เจอกันอีกสักวัน อยากถาม เธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า
โห หมดสภาพขนาดนี้เลย
เธอจะยิ้มให้ฉัน
โอ๊ย คนจะหลับจะนอน มาโวยวายอะไรแต่เช้าเนี่ย น่ารำคาญ นี่มันก็สายแล้วนะคะคุณหนู ได้เวลาทานข้าวแล้วค่ะ ฉันไม่กิน แต่คุณผู้หญิงสั่งไว้ว่าต้องให้คุณหนูทานข้าวให้ตรงเวลานะคะ จำไว้ อย่ามาเยอะกับฉัน ฮัลโหล เอ็งเป็นอะไรวะตะขบ เปล่า ไม่มีอะไร อย่าบอกนะ ว่าเอ็งโดนอีนางคุณหนูนั่นกลั่นแกล้งอีกแล้วอะ คือ ข้าชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ เอ็งกลับมาบ้านเถอะ เดี๋ยวข้าจะไปจัดการมันเอง เอ็งจะจัดการยังไงตะขาบ เอ็งกับข้ามันคนละคนกัน เอ็งอย่าลืมสิ ว่าเราสองคนเป็นแฝดกัน แค่ข้าไปเอาไฝออก ใส่แว่นตัดผม ข้ากับเอ็งก็คนคนเดียวกันละ นี่เอ็งจะปลอมตัวเป็นข้างั้นเหรอ ใช่ ข้าจะล้างแค้นให้เอ็งเองตะขบ คนอย่างอีนางคุณหนูดารินเนี่ย มันต้องเจอคนอย่างข้าเว้ย รับรองสนุกแน่ ข้าว่าเอ็งอย่าทำแบบนี้เลยตะขาบ คุณหนูเปรียบเสมือนไฟ เอ็งก็เหมือนน้ำมัน ข้าคิดดูแล้วมันจะไปกันใหญ่นะ ก็แล้วแต่เอ็งแล้วกันตะขบ ข้าแค่สงสารเอ็ง ไม่อยากเห็นเอ็งโดนข่มเหงซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ ตั้งแต่เราเติบโตมาด้วยกันน่ะ ข้าไม่เคยเห็นเอ็งร้องไห้เพราะใครเลย ยกเว้นผู้ชาย แต่ทุกวันเนี้ย เอ็งต้องมาร้องไห้เพราะอีนางคุณหนู มันใช่เรื่องเหรอวะ แต่เพื่อความสบายใจของเอ็งก็แล้วแต่เอ็งแล้วกัน ถ้าเอ็งทนไม่ไหวเมื่อไหร่ เอ็งบอกข้านะ ขอบใจเอ็งนะตะขาบ เสื้อผ้าแกไม่มีจะใส่หรือยังไงนางตะขบ ใส่แต่ชุดเดิมๆ เห็นแล้วเบื่อ พี่ตะขบเพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่วัน เงินเดือนก็ยังไม่ออก แล้วจะเอาอะไรไปซื้อล่ะคะคุณหนู แล้วแกอยากได้ไหมล่ะ เดี๋ยวฉันบริจาคให้ คุณหนูจะให้จริงๆเหรอคะ จริงสิ นี่ไง นี่มันผ้าขี้ริ้วนี่คะ ฉันว่ามันเหมาะกับคนอย่างแกดีนะ เอาไป ออกจากห้องฉันไปได้แล้ว